รีวิวชุดแต่ง Carto Emperor Sport ชุดเต็มมีอะไรกันบ้างครับ เราไปดูกันเลย สำหรับงานด้านหน้าของ Carto Emperor Sport นะครับ ก็มาพร้อมกับตัวอักษรนะครับ นี่ ทำให้รถมีความโดดเด่นขึ้นนะครับ มองเห็นแต่ไกลแล้วก็คือ Emperor นะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำอยู่แล้ว ใส่ตัวครอบกระจังหน้าดำเงาขีดแดงไปให้เพิ่มความสปอร์ตของตัวรถ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวกันชนหน้านะครับ ก็เป็น Emperor ของ Carto Sport นะครับ ก็ รถเนี่ยทำให้มีมิติมากยิ่งขึ้น มีเหมือนเขี้ยวฟันขึ้นมานะฮะดูดุขึ้นดูหล่อขึ้นนะครับ แล้วก็การเดินงานของเขานี่เนียนๆ นะครับ เดินเส้นสายเนียนๆแบบนี้น้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัวนี้พิเศษครับ ต่อเชื่อมกับไฟหรี่ไฟฉุกเฉินนะครับ สามารถเป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟฉุกเฉินได้ด้วย เว้าในส่วนของตัวกันชนหน้านะครับ เว้าตัวเซ็นเซอร์ไว้ให้นะครับ สามารถติดตั้งกับรถทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Ultimate หรือ Elegant แล้วก็ ตัวไฟตัดหมอกก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่ม แต่ว่าเว้าไว้ให้เรียบร้อยนะครับ งานของเขานะครับ เป็นดำเงา แล้วก็ขีดแดงนะครับ เพิ่มความหรูความสปอร์ตของตัวรถ ส่วนงานสวยๆแบบนี้ติดตั้งได้ที่เราได้เลย เดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างตัวนี้เนี่ยใช้คิ้วล้อขนาดใหญ่นะครับอรองรับกับตัวกันชนเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้จะเว้าในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับ รองรับมายันด้านหลังเลย ป้องกันรอยป้องกันหินกระเด็นโดนตัวรถนะครับ อาจจะโดนตัวพวกคิ้วล้อก่อนนะครับนี่ตัวนี้ ด้านข้างครับ ตัวนี้จะมีตัวข้อบันไดนะครับ มีตัวเป็นหัวข้อบันไดนะครับ ยาว ไปยันด้านหลังนะครับ มีไฟทับทิมบ่งบอกเรื่องของแสงสะท้อนนะครับ แล้วก็กาบด้านข้างเนี่ยนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นสีดำด้านขีดกับสีแดงนะครับตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์เรื่องของการเปิดเนี่ยไม่ให้ประตูไปชนขอบนะครับ จะชนพวกนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ต่อมาครับด้านหลังก็เช่นเดียวกัน ด้านหลังเนี่ยตัวนี้จะใช้เป็นคิ้วล้อนะครับ งานของคาโต้ชิ้นต่อกันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถป้องกันริ้วรอยที่เปิดชนประตูได้นะครับ ยาวไปยันสุดตัว กันชนด้านท้าย อ่ะ เรามาต่อที่ด้านท้ายครับ ด้านท้ายเนี่ยเลือกใช้เป็นท้ายใหญ่ของ Emperor นะครับ Sport ก็คือดูการติดตั้งเขาครับ ตัวกันน้ำพวกนี้ค่อนข้างจะเนียนนะครับ ยืดอายุการใช้งานของตัวรถแน่นอน น้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ แล้วก็มิติของตัวท้ายใหญ่เนี่ยมันจะทำให้รถดูดุขึ้นนะครับ ด้วยมิติที่มันยื่นออกมานะครับ รวมถึงสีที่มันตัดออกมาเป็นดำเงาแบบนี้ ท่อใช้เป็นท่อหลอกเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับ ทั้งสี่ท่อนะครับ มีไฟสะท้อนแสงให้นะครับ หรือไฟทับทิมนั่นเอง นะครับ แล้วก็ยังมาในชุด กันรอยท้ายงานเข้ารูปสวยๆแบบนี้ งานพอดีขอบเลยเห็นไหมครับ ในตัวกันรอยท้ายนะครับ ต่อมาที่จะไม่พูดถึงของเขาก็ไม่ได้นะครับ ก็คือ เรื่องของตัวคาดเอวตัวนี้ใช้งานแบบคาดเอวแบบมีไฟนะครับดูมิติของตัวรถนะครับจะดูใหญ่นิดนึงนะครับเพราะมองเห็นมาแต่ไกลเลยสีดำคาดแบบนี้ ติดในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกให้ด้วยนะครับนี่งานสวยๆงานเนียนๆแบบนี้ทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็สปอยเลอร์สปอยเลอร์หลังเนี่ย ดูสปอร์ตดูสั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำให้รถดูมิติเพิ่มมากขึ้นจากตัวเดิมๆจากไฟเบรกดวงที่สามเดิมๆ ใส่ตัวนี้เข้าไปรถดูหล่อขึ้นทันทีที่สำคัญครับตัวนี้ใช้เป็นสีดำเงา วันนี้ก็หยิบยกเข้ามาอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะครับถ้าลูกค้าท่านใดเนี่ยที่ออกรถไปแล้วหรือว่าสนใจจะติดตั้งนะครับมีให้เลือกหลายแบบหลายคลิปนะครับเข้าไปดูในคลิปได้นะครับหรือ รถใหม่ที่กำลังจะออกรถที่ออกไปแล้วกลับมาติดตั้งกับพวกเราได้นะครับมีบริการติดตั้งให้นอกสถานที่ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ